เส้นปมขับรถชนสาว ขุนชานนท์ถูกศาลลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สี่พัน ศาลแขวงพระนครเหนือพิพากษาคดีที่พนักงานสอบสวน สน.หัวหมากนำตัวนายชานนท์หรือขุน อัครชาตะอายุ สามสิบเอ็ด ปี นักแสดงหนุ่มส่งฟ้องต่อศาลในฐานความผิดเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตามพรบจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบแปด ซึ่งศาลสั่งจำคุกขุนชานนท์เป็นเวลาหนึ่งเดือน ปรับ สี่พัน บาท แต่ไม่เคยกระทำผิดมาก่อน โทษคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี ซึ่งทางด้านขุนชานนท์เปิดเผย ส่วนตัวไม่มีอะไรต้องกังวลเพราะรับผิดชอบสิ่งที่ทำลงไปแล้ว มีการพูดคุยเจรจาจ่ายเงินเยียวยากับผู้เสียหาย รวมทั้งสิ้น สามหมื่น บาทเรียบร้อย ตอนนี้อาการของน้องติ๊กคู่กรณีก็ดีขึ้น รับปากว่าถ้าน้องเดือดร้อน หรือมีอะไรให้ช่วยก็พร้อมช่วยในทุกๆเรื่อง ส่วนเรื่องประเด็นเงินที่เจรจาต่อรองในรายการหนึ่ง ต้องขอโทษสังคมและผู้เสียหาย เพราะความปากไวพูดไม่ทันคิดของตนเองนั่นเองค่ะ